มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ร้านไอศกรีมชื่อดังใช้เหยือกน้ำไม่ยอมล้าง แค่วางใช้ซ้ำวนไป จากที่โลกออนไลน์เพิ่งจะมีคลิปเกี่ยวกับความสะอาดของเหยือกน้ำในร้านไอศกรีมชื่อดังนะคะ กำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์รุนแรงโดยชาวเน็ตนะคะ บอกว่า สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอ เผยถึงการทำงานของพนักงานร้านไอศกรีมเจ้าดัง ซึ่งมีการเก็บเหยือกน้ำที่ใช้แล้วจากลูกค้านะคะ แต่กลับไม่นำไปล้าง เพียงแค่เทน้ำทิ้งแล้วก็คว่ำไว้ แถมยังนำเหยือกดังกล่าววนไปใช้ใหม่ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยค่ะ โดยหนึ่งในความคิดเห็นที่น่าสนใจนะคะ ก็มาจากชาวเน็ตที่บอกว่าตนเองเคยเป็นพนักงานของร้านไอศกรีมแฟรนไชส์นี้มาก่อนนะคะ ซึ่งระบุว่าพฤติกรรมเช่นนี้อาจจะเป็นแค่ในบางสาขา เพราะสาขาที่ตนเองทำงานอยู่ก็ล้างเหยือกตามปกติค่ะ อย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตนะคะ ซึ่งทำงานในร้านแฟรนไชส์นี้อีกรายหนึ่งเช่นกัน ที่ระบุว่าสาขาของตนก็ไม่ล้างเหยือก แสดงให้ได้เห็นนะคะว่าคงไม่ได้มีเพียงสาขาในคลิปที่ไม่มีการล้างเหยือกก่อนนำกลับไปใช้อีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ